ห้าราศีดวงสุดปังมิถุนายนนี้การเงิน โชคลาภหล่นทับรับทรัพย์อื้อ ต้องบอกว่าเดือนมิถุนายนนี้มีห้าราศีที่ดวงการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ โชคลาภพุ่งแรงรับทรัพย์ก้อนโตแบบไม่คาดฝัน ใครอยากรู้ว่าราศีของคุณจะอยู่ในกลุ่มผู้โชคดี ที่จะได้เฮกับเรื่องเงินทองในเดือนนี้หรือไม่ ห้ามพลาด ห้าราศีที่ดวงการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ โชคลาภพุ่งแรงรับทรัพย์ก้อนโตแบบไม่คาดฝัน มาดูกันเลยค่ะ ว่าราศีไหนบ้างที่จะได้เตรียมตัวรับทรัพย์กันก้อนโต ราศีแรกได้แก่ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยในเดือนมิถุนายนนี้ ดวงการเงินของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆ หรือโอกาสที่ได้เงินก้อนจากความสามารถพิเศษของคุณเอง อาจได้จากการลงทุนที่เคยทำไว้ หรือมีผู้ใหญ่ใจดีในการสนับสนุน การเงินคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ใครที่กำลังคิดจะลงทุนเพิ่มเติม นี้เป็นจังหวะดี แต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเสมอ เคล็ดลับเสริมดวง แบ่งเงินไปทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำ ค่าไฟ หรือบริจาคเพื่อการศึกษา จะช่วยเสริมให้การเงินยิ่งไหลมาเทมา ราศีที่สองได้แก่ชาวราศีสิงห์ ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ บอกได้เลยว่าปังมาก มีโอกาสสูงที่จะได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝัน อาจจะมาจากโชคทางการเสี่ยงโชค หรือได้รับผลตอบแทนจากการทำงานที่เกินความคาดหมาย ที่สำคัญคือ ความขยันและไอเดียใหม่ๆที่คุณเสนอ จะช่วยเปิดประตูสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้นหลายทาง ใครที่เคยมีปัญหาทางการเงินติดขัด จะเริ่มคลี่คลายลงในเดือนนี้ เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นทำบุญกับเด็กด้อยโอกาส หรือช่วยเหลือสัตว์จรจัดจะช่วยเสริมดวงในด้านโชคลาภให้แข็งแกร่งขึ้น สาม ได้แก่ชาวราศีตุล ชาวราศีตุลจะพบกับความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ รายได้ประจำจะดีขึ้น และมีโอกาสได้เงินพิเศษจากงานเสริมหรืองานอดิเรกที่คุณรัก ที่สำคัญคือความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง จะนำพาโอกาสทางการเงินมาให้ การเจรจาธุรกิจหรือการติดต่อประสานงาน จะประสบความสำเร็จ นำมาซึ่งผลกำไรที่น่าพอใจ ใครที่กำลังมองหาช่องทางลงทุนใหม่ๆ เดือนนี้มีโอกาสดีเข้ามา เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญด้วยการบริจาคเพื่อบำรุงศาสนา หรือช่วยบูรณาวัดวาอาราม จะส่งเสริมเรื่องความมั่นคง สี่ ได้แก่ชาวราศีธนู เดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนู จะเห็นผลตอบแทนจากความพยายามที่ผ่านมา ดวงการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากแหล่งที่ไม่คาดคิด หรือได้รับมรดก และสำหรับใครที่ทำงานหนักมาตลอด ผลตอบแทนจะคุ้มค่ากับความเหนื่อยแน่นอน นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับโชคจากการเดินทาง หรือการติดต่อกับชาวต่างชาติอีกด้วย เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการเดินทาง หรือบริจาคค่าเดินทางให้กับผู้ป่วย หรือช่วยเหลือสร้างถนนหนทาง จะช่วยให้การเงินคล่องตัวขึ้น และราศีสุดท้ายได้แก่ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเตรียมตัวรับทรัพย์ในเดือนมิถุนายนนี้ ดวงการเงินของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสได้เงินจากหลายช่องทาง ทั้งจากงานประจำและจากพรสวรรค์ หรือความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่ อาจมีคนหยิบยื่นโอกาสทางการเงินดีๆให้ หรือมีโชคจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ การลงทุนเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ จะให้ผลตอบแทนที่ดี เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่นบริจาคค่าน้ำวัด หรือช่วยจัดหาน้ำดื่มให้ผู้ด้อยโอกาส จะช่วยเสริมดวงการเงินให้มั่นคง